สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ช่วยลดเวลาในการคีย์ข้อมูลลงไปได้เยอะมากเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าผมต้องการจะคีย์เลขนี้เข้าไปนะครับต้องการพิมพ์เลข1ถึง12เข้าไปนะครับ ผมก็จะพิมพ์เป็นเลข1 2ไปก่อนนะเสร็จแล้วผมก็จะลากที่ตรงนี้นะครับลงไปที่เลข12นะครับ ก็จะได้เลขที่เรียงกันตั้งแต่1ถึง12นะครับคราวนี้ถ้าผมต้องการเลขที่ตั้งแต่1ถึง1000เนี่ยก็อาจจะลำบากมากขึ้นในการที่จะลากให้เป็น ได้พอดีที่ 1,000 นะครับ ซึ่งวิธีที่ง่ายกว่านะครับก็คือการเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า SEQUENCE นะครับ ผมก็พิมพ์เข้าไปนะครับ SEQUENCE นะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า 12 นะครับ นี่ผมก็จะได้เลขมาแล้วนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ10ตั้งแต่1ถึง12นะครับ ถ้าต้องการเลขตั้งแต่1ถึง1000ก็ไม่ยากนะครับผมก็พิมพ์เข้าไปว่า SEQUENCE แล้วก็ 1,000 นะครับ SEQUENCE แล้วก็ 1,000 นะครับ ตอนนี้ก็จะได้เลขที่ ตั้งแต่นะครับตั้งแต่1ถึง1000นะครับในคอลัมน์ B อย่างรวดเร็วนะครับ โอเคนะครับก็ ซึ่งผลจากการเรียกฟังก์ชัน SEQUENCE นะครับสามารถที่จะใช้ฟังก์ชัน count นะครับนับได้ด้วยนะครับเช่นผมพิมพ์นี้ครับเข้าไปนะ count a colon a นะครับ ก็จะนับได้ว่าตรงนี้นะครับคอลัมน์ A มีทั้งหมดอยู่12ตัวเลขนะครับ โอเคนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าต้องการจะให้ ตัวเลขเนี่ยเรียงกันในแนวนอนบ้างนะครับ เราก็ใส่ อีกฟังก์ชันหนึ่งข้างหน้าเข้าไปนะครับเรียกว่า transpose นะครับ ก็เลขก็จะเรียงกันตามแนวนี้แล้วครับตามแนวนอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะที่เรียกไปเมื่อกี้นะครับเรียก transpose นะครับแล้วก็เรียก SEQUENCE นะครับ โอเคฮะอันนี้ก็เป็นแบบพื้นฐานนะของการเรียก SEQUENCE นะครับ คราวนี้เรามาดู พารามิเตอร์เพิ่มเติมบ้างนะที่เราจะส่งเข้าไปให้ฟังก์ชัน SEQUENCE นะครับ สังเกตว่าในนี้ครับก็จะมีการรับหลายพารามิเตอร์เลยนะครับก็คือจำนวนแถวนะครับว่ามีกี่แถวนะครับจำนวนคอลัมน์นะครับเดี๋ยวนี้นะถ้าผมมีคอลัมน์ตรงนี้ถ้าผมอาจจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะเอาใหม่นะผมอาจจะไม่ต้องใช้ transpose ก็ได้นะครับผมอาจจะเขียนว่า SEQUENCE 1 12นะครับ นี้ก็ได้เหมือนกันเนาะนะครับโอเคนะครับก็ไม่ต้อง transpose นะครับ ก็เขียนแบบนี้ก็จะง่ายกว่านะครับ SEQUENCE 1แล้วก็12นะครับ มี1แถวแล้วก็12คอลัมน์นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเลขนี้ใหม่นะครับเป็น12แล้วก็2บ้างนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่12แถวนะครับแล้วก็2คอลัมน์นะครับ อันนี้ก็เป็นผลการเรียก SEQUENCE แล้วก็ส่งพารามิเตอร์12แล้วก็2เข้าไปนะครับ คราวนี้ก็มาดูเพิ่มเติมบ้างนะครับก็รับอะไรบ้างนะครับนอกจากเมื่อกี้นะครับก็จะมีนะครับ เรื่องของจำนวนแถวนะครับจำนวนคอลัมน์นะครับ แล้วก็เริ่มต้นที่เลขอะไรนะครับ default นี่ก็เริ่มที่เลข1นะอาจจะเปลี่ยนได้ให้เริ่มที่0ก็ได้นะครับ อาจจะลองดูนะครับ เอา 12 12อย่างนี้แล้วนะฮะเอาเป็น 1 แล้วก็ 5 แล้วกันนะเราก็เริ่มที่ 0 นะครับ ก็คือต้องการเลข 5 ตัวนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น 0 ถึง 4 นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับอีกพารามิเตอร์หนึ่งก็คือ step นะครับ ก็คือว่า จะให้นับขึ้นเท่าไหร่นะครับ default ก็คือ 1 นะครับ ขึ้นทีละ 1 แต่ว่าสามารถที่จะปรับได้นะครับ เดี๋ยวลองให้ขึ้นทีละ 2 ดูนะครับ ก็ อันนี้คือเริ่มต้นที่ 0 นะครับ start ที่ 0 แล้วก็ step ทีละ 2 นะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับ เดี๋ยวดูดิว่าถ้าเกิด step ไปลบได้ไหมนะ ได้เหมือนกันนะครับ ส่ง step ไปลบ 1 ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นผลการเรียก SEQUENCE นะครับที่ มี 1 แถวนะครับ 1 แถว นะครับ แล้วก็มีทั้งหมดอยู่ เอาไว้นะ 1 แถวนะครับ 1 แถวตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มีทั้งหมดอยู่ 5 คอลัมน์นะครับ แล้วก็เริ่มต้นที่เลข 0 นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ step ไปทีละลบ1นะครับ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาเขียนผลของสูตรคูณดูนะครับ เป็นสูตรคูณแม่ 7 นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปนะครับว่าสูตรคูณนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ 12 แถวนะครับ 1 คอลัมน์นะครับ แล้วก็ 12 แถว 1 คอลัมน์นะครับ เริ่มต้นที่เลข 7 นะครับ แม่ 7 นะครับ แล้วก็ step ขึ้นทีละ 7 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรคูณแม่ 7 แล้วนะครับ นะครับก็ เริ่มต้นที่ 7 นะครับ 717 แล้วก็จบที่ 72 เป็น 84 นะครับ โอเคนะฮะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเรียก SEQUENCE เบื้องต้นนะกับข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ คราวนี้มาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ กับข้อมูลที่เป็นตัวอักษรบ้างนะครับ ก็เราก็ใช้ฟังก์ชันชื่อนี้ครับ ชื่อว่า CHar นะครับ เดี๋ยวผมปิด taskbar ไปก่อนแล้วกันนะ ปิดตัว ribbon ไปก่อนนะครับ โอเค เอาใหม่นะครับ ก็ กับข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะครับ เราเรียกฟังก์ชันชื่อว่า CHar นะครับ แล้วก็ส่งเลขไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว A ใหญ่นะครับ ก็คือเบอร์ 65 นะครับ ก็จะเป็นตัวพิมพ์ตัว A พิมพ์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็น A เล็กก็จะเป็น CHar แล้วก็ 97 นะครับ A เล็กนะครับ ถ้าต้องการที่จะพิมพ์ตัวอักษร ตั้งแต่ A ถึง Z นะครับ A ใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ เราก็ จะเรียก CHar 65 นะครับ บวกกับ SEQUENCE นะครับ 26 นะครับ 26 ตัวอักษรนะครับ อันนี้มี spill คือมันมีอะไรขวางอยู่นะเดี๋ยวลบตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ โอเคอ่ะมาเริ่มที่ B นะเอาใหม่นะครับ เราเปลี่ยนเป็น 64 แทนนะครับ โอเค 64 ก็จะเริ่มเป็น A แล้วนะครับ ก็คือ ค่า SEQUENCE เนี่ยมันเริ่มต้นที่1นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราบวกกับ 64 ไปก็จะเป็นตัว A ใหญ่นะครับ เป็น 65 นะครับ อันนี้ก็คือ A ถึง Z นะครับ A ถึง Z นะครับ ตามนี้นะครับ คราวนี้มาดู A ถึง Z เล็กบ้างนะครับ เมื่อกี้บอกว่า A เล็กก็คือ 97 นะครับ เพราะเราก็ต้องส่งเลขเข้าไปให้น้อยลงนิดนึงเป็น 96 นะครับ บวกกับ SEQUENCE 26 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น A เล็กนะครับ ถึง Z เล็กนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้คือตัวอักษรนะ คราวนี้ถัดไปก็เป็นเรื่องของ ข้อมูลที่เป็นวันที่บ้างนะครับ อย่างในเทอมหนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่การสอนทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ ถ้ารวม midterm ก็อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดอยู่ 16 สัปดาห์นะครับ สมมติว่าเราเริ่มต้นสอนเมื่อวันปีใหม่แล้วกันนะครับ ก็ เขียนเข้าไปนะครับว่า date นะ2021 นะ11 นะครับ อันนี้คือวันปีใหม่นะครับ เราก็วิธีที่พื้นฐานก็คืออาจจะ ใช้ฟังก์ชันในการบวกใช่ไหม a 1บวก7นะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยลากไปนะครับ ให้ครบอยู่ 16 สัปดาห์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็วิธีหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าจะใช้ฟังก์ชัน SEQUENCE เข้ามาช่วยนะครับ เราก็เขียนแบบนี้ได้นะครับ date 2021 นะครับ 11 แล้วก็ บวกกับ SEQUENCE นะครับ ต้องการเลขตั้งแต่เลข0นะเราเพิ่มขึ้นทีละ7นะครับ ทั้งหมดอยู่ 16 แถวอ่ะ16 แถว 1 คอลัมน์นะครับ เริ่มต้นที่0แล้ว step ขึ้นทีละ 7 วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ให้ผลเนี่ยออกมาเหมือนกับ ในคอลัมน์ A นะครับ แต่ว่าโดยที่เราไม่ต้องมา ลากนะครับให้ครบ 12 12 เซลล์นะ16 เซลล์นะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ อันนี้ผลก็ออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ก็ นิดนึงครับ เปลี่ยน format นิดนึงนะครับ ต้องเปิดตัว ribbon ใหม่นะครับ นะผมก็เลือกคอลัมน์ C นะแล้วก็จัด format ใหม่ให้เป็นวันที่นะครับ นะ ก็สังเกตว่าคอลัมน์ A กับ C เนี่ยก็จะตรงกันนะครับ เพียงแต่ว่าในคอลัมน์ C มันก็จะง่ายกว่า เพราะว่าพิมพ์สูตรเข้าไปแค่เซลล์เดียวนะครับ อันนี้ก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะลอง พิมพ์เลข นาทีแล้วกันนะครับพิมพ์เลขที่เป็นนาทีเนี่ยตั้งแต่ เที่ยงคืนนะครับแล้วก็ข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยนะครับเที่ยงคืนไปเรื่อยแล้วก็ขึ้นทีละ1นาทีนะครับแล้วก็ข้ามอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ใช้ฟังก์ชันชื่อว่า time เข้ามาช่วยนะครับ time แล้วก็เริ่มต้นที่เที่ยงคืนก็0นาฬิกานะครับ แล้วก็บวกกับ SEQUENCE นะครับ ก็ถ้านับนาทีทั้งหมดเนี่ยนะครับใน 1 วันก็จะมีทั้งหมดอยู่ 24คูณ60 นาทีนะครับ นะแล้วก็วินาทีอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผลการทำงานแต่ว่ารูปแบบยังไม่ตรงนะก็เลือกคอลัมน์ A ก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยน format ใหม่นะครับ ให้เป็นเวลานะครับ นะก็สังเกตว่ามันก็นะขึ้นไปนะทีละ1นะครับ1นาทีนะครับมาดูตรงช่วงต่อบ้างนะครับก็ พอเป็น59ปุ๊บก็เป็นตีหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆ ก็ที่สุดที่ อันนี้ก็5ทุ่มนะครับ5ทุ่ม 5ทุ่ม59นะครับเสร็จแล้วก็กลับมาเที่ยงคืนใหม่นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการพิมพ์เลขนาทีนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ เที่ยงคืน1นาทีนะครับไปถึงเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าต้องการที่จะเพิ่มขึ้นทีละ5บ้างนะครับเช่นเมื่อกี้ขึ้นทีละ1นาทีใช่ไหมครับต้องการจะขึ้นทีละ5นาทีบ้างนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับเราก็เรียกไปนะฟังก์ชัน time นะครับ ก็เริ่มต้นที่เที่ยงคืนนะ0นะครับส่วนนาทีเนี่ยเราก็เป็นเรียกเป็น SEQUENCE นะครับเหมือนเดิมนะ24คูณ60นะแต่ว่าหาร5นะครับเพราะว่าให้ขึ้นทีละ5นาทีนะครับ แล้วก็1คอลัมน์นะครับ start ที่0แล้วก็ step ทีละ5นาทีนะครับ อ๋อ ลืมใส่วินาทีไปตัวหนึ่งโอเค ครับก็เช่นเคยนะครับแล้วก็มาจัด format ใหม่นะครับให้เป็น เวลานะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตว่าก็ขึ้นไปทีละ5นาทีนะครับ พอครบปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นตีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถใช้ฟังก์ชัน count นับได้นะครับว่าถ้าเรา step แบบนี้นะครับ ครบไปแล้วเนี่ยได้กี่ตัวนะครับแล้วก็ count ข้อมูลในคอลัมน์ C ได้นะครับ โอเคนะฮะนิดนึงเนี่ยเมื่อกี้เห็นเหมือนตัวเลขมันจะ เป็นการโชว์ที่ดีกว่านี้นะคือไม่โชว์วินาทีก็ได้นะเดี๋ยวเราไปจัด format ใหม่นะครับ ก็ไปที่ตรง format ตรงนี้นะครับ ไปที่เวลานะครับ เวลา แล้วก็ไปที่ custom นี่นะครับ ไม่เอาวินาทีนะลบวินาทีทิ้งไปนะครับ กดโอเคนะครับมันก็อันนี้ก็ดีขึ้นนะดูรู้เรื่องมากขึ้นนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ